ให้เกิด มันเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าเราเป็นผู้ที่มีศรัทธาจริงๆ เราต้องมีปัญญาต่อไปด้วย ว่าทำอย่างไรเล่าถึงจะทำให้พุทธประสงค์นั้นเป็นจริง จะบอกว่าเมืองไทยหมดไปแล้ว หมดไปแล้ว มันมีหลายอย่างที่เมืองไทยไม่มี แต่ทำให้เกิดมีขึ้นได้ อาบอบนวดก็ไม่เคยมีนะ ทำไมมันมีเยอะแยะล่ะ ใช่ไหม ภิกษุณีสงฆ์นี่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้ ทำไมเราจึงไม่เห็นความสำคัญ ทำไมเราจึงเฉยเมย แล้วเรามาจากฐานความคิดที่เป็นนักวิชาการ เป็นคนศึกษาเอง เป็นคนสอนเอง เป็นคนเปิดพระไตรปิฎกอ่านเอง ก็ไม่เห็นเลยว่าพระพุทธเจ้าน่ะประทานเอาไว้ จนกระทั่งมารมาทูลเตือน ให้พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน แล้วมารเองเป็นคนยืนยันว่า พุทธบริษัทสี่เนี่ยที่พระพุทธเจ้าประดิษฐานเอาไว้นั้นน่ะ บัดนี้ยั่งยืนแล้ว จึงได้ขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน หลวงพี่ขาอ่านในมหาปรินิพพานสูตร นะคะ จะพบว่าการยืนยันสองครั้งเนี่ยออกมาจากปากมาร คิดดูซิว่ามันเป็นความยิ่งใหญ่ขนาดไหน ที่พระพุทธเจ้ามีพระประสงค์ที่จะประดิษฐานพุทธบริษัทสี่ และมารเป็นคนยืนยันว่าสำเร็จแล้ว เมื่อไม่มาถึงเมืองไทย เมืองไทยบอกว่าหมดแล้ว หมดศูนย์ไปนานแล้ว ไม่เคยมาถึงเมืองไทยแล้วจะหมดศูนย์ได้ยังไง ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เกิด ทำไมที่อื่นเขามีล่ะ ไปดูซิว่าที่อื่นเขามีได้ยังไง ไปดูซิว่าที่อื่นเขาทำถูกต้องได้ยังไง เราต้องรักษาความถูกต้องด้วยความเคารพในพระธรรมวินัย และรักษาความถูกต้องนั้นเพื่อที่จะทำให้เกิด ในประเทศไทยตอนที่หลวงแม่บวช มีพระภิกษุสามแสนรูป ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากสังคมไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชาวพุทธเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในโลก แต่พุทธบริษัทไม่ครบ ถ้าพุทธบริษัทไม่ครบยังไม่ถือว่าเจริญรุ่งเรืองแล้ว เพราะพุทธบริษัทความเต็มพร้อมของพุทธบริษัทเป็นตัวยืนยันว่าศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองในมัชฌิมประเทศ ไม่งั้นเราจะถือไม่ได้ว่าประเทศไทยเป็นมัชฌิมประเทศ นะคะ การเติมเต็มพุทธบริษัทสี่โดยการที่พยายามให้มีภิกษุณีสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่หลวงแม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า และเมื่อหลวงแม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า หลวงแม่จะต้องทำในความสามารถของตัวเอง ในฐานะที่เป็นนักวิชาการ หลวงพี่จะเห็นว่าหลวงแม่เขียนหนังสือเยอะแยะ เขียนหนังสือนั้นไม่ทำไมล่ะ เขียนหนังสือเพื่อที่จะให้ความรู้กับคนที่เขายังไม่รู้ แต่จะมีบางคนที่เขาไม่รู้ แล้วเขาไม่อยากจะรู้ แล้วเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขารู้นั้นคือความถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นเราก็เจริญพรคุณโยมกลับบ้านไม่ต้องพูดต่อนะคะ เราจะพูดกับญาติโยมที่เขาไม่รู้จริงๆว่ามี เอ้ยนี่มีด้วยเหรอเนี่ย หลวงพี่ที่นั่งอยู่เนี่ยบวชมาจากไหนเนี่ย บวชถูกหรือเปล่า ต้องดูว่าหลวงพี่ที่บวชมาเนี่ย บวชมาจากไหน บวชถูกต้องหรือเปล่า เราจะไล่ไปอย่างนี้นะคะ ญาติโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องช่วยซักถามหลวงพี่ที่ที่บวชมาเนี่ยบวชมาถูกต้องไหมถ้าบวชมาถูกต้องควรสนับสนุนถ้าบวชมาถูกต้องควรให้การดูแลนะคะแต่ถ้าหลวงพี่บวชมาไม่ถูกต้องหลวงพี่ก็ไปทำให้ถูกต้องได้ก็จะมีภิกษุณีหลายรูปค่ะหลวงพ่อที่บวชไม่ถูกต้องนะคะบวชไม่ถูกต้องในหลักการบวชเนี่ยมันจะมีสี่ข้อนะที่จะต้องมีอะไรให้ครบนะมีอะไรโอ้ บริษัทให้ครบใช่ไหมคะภิกษุภิกษุณีให้ครบมี บวชในสีมาถูกต้องกรรมวาจาถูกต้องอะไรถูกต้องคุณสมบัติอย่างนี้ถูกต้องอย่างนั้นสมควรสมควรที่จะสนับสนุนพุทธบริษัทสี่จะเกิดขึ้นได้ด้วยปัญญาด้วยนะไม่ใช่ศรัทธาอย่างเดียวศรัทธามั่นคงในพระพุทธเจ้าขณะเดียวกันต้องใช้ปัญญาตรวจสอบว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกำลังทำเนี่ยถูกต้องจริงๆขอให้มั่นคงขอให้มีรากแห่งความศรัทธาในพระพุทธเจ้าใช้ปัญญาและต่อที่หลวงพ่อให้ วิริยะขันตินะคะเราจะเป็นภิกษุณีที่งดงาม ในการที่เราจะช่วยกันสืบพระศาสนาค่ะขอบคุณดร.กาญจนาค่ะ
กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้ให้คำสำคัญกับชีวิตของพวกเราในวันนี้ เริ่มจากเมตตา ขันติ วิริยะ และศรัทธา สำคัญที่สุดมากกว่าคำพูด ก็คือการนำเข้ามาอยู่ในเนื้อในตัว ให้เป็นตัวเราที่ผ่านการกระทำในทุกๆวัน คำถามคำถามสุดท้ายค่ะ หลวงพ่อและหลวงแม่นะคะ ลูกอยากจะกราบขอหลวงพ่อและหลวงแม่ได้ พูดอะไรกับพวกเราสัก แล้วแต่ที่ท่านอยากจะพูดในโอกาสที่เราจัดงานสู่ทศวรรษที่สามภิกษุณีในสังคมไทยในวันนี้ค่ะ อยากจะฝากอะไรไปถึงลูกๆ ทั้งที่เป็นนักบวชและอุบาสกอุบาสิกาค่ะ กราบนิมนต์ค่ะ
สาธุจ้ะ หลวงพ่อฟังเมื่อสักครู่นี้ก็ มีความรู้สึกลึกๆนะอยากอยากให้ ในอนาคตเนี่ย เพราะตอนเข้ามาเนี่ย หลวงพ่อสังเกตเห็นภาพบางภาพ คือต้นไม้ที่ถูกตัด แต่ก็มี หน่อแตกออกมานะจากด้านข้างสองต้น ซึ่งหลวงพ่อคิดด้วย ด้วยปัญญาตัวเองนะ ว่าเนี่ยหมายถึงเรื่องของภิกษุณี นะ ความจริง ภิกษุณีควรมี แต่หลวงพ่อไม่อยากพูดถึงว่าต้องมีด้วยซ้ำไปนะ เพราะเป็นพุทธบริษัท แต่การมีและการได้มาที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรนะอันนี้หลวงพ่อก็คิดว่าพวกเราคงจะเข้าใจ เหมือนที่ที่ ที่ลพบุรีเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ปลูกต้นโพ นะซึ่งก็ ต้นแม่ต้นพ่อก็ มาจากต้นที่พุทธองค์ท่านตรัสรู้ เราได้รับพระราชทานมา แล้วถามว่าต้นนี้เนี่ย เป็นต้นเดียวกันกับต้นพ่อต้นแม่ไหม เช่นเดียวกันนะพวกเราภิกษุณี เมื่อพุทธองค์ท่านได้ได้ทรง บัญญัติถึงความสมบูรณ์แล้วนะว่าพุทธบริษัทเราต้องประกอบด้วย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใช่ไหม จริงๆสมบูรณ์มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราควรจะ ก็คือทำให้ถูกถึงที่มานะ แล้วก็ทำให้มาเจริญเติบโตนะที่หลวงพ่อได้อธิบายถึงภาพที่หลวงพ่อเห็นเอออยากให้โตเร็วๆจังเลยนะ อยากให้โตขึ้นเร็วๆแต่การเติบโตก็ต้องสมบูรณ์ด้วยนะ นะเติบโตอย่างสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าก็ให้ผู้คนเขาศรัทธา ในสิ่งที่เราปฏิบัติด้วย หลวงพ่อกำลังหมายถึงว่าให้มันเป็นความ ถูกต้องที่สวยงามด้วยนะ เมื่อเรามาอยู่ความความสวยงามอยู่ตรงไหนคนก็เข้าใจ อ๋อเข้าใจที่มา ที่เป็น นะ เมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาศรัทธาแล้วตรงนี้แหละมันคือ การเจริญเติบโตที่สวยงาม นะหลวงพ่อก็เห็นด้วยนะเห็นด้วยแต่แต่แต่ที่หลวงพ่อ พูดแต่ที่แรกพวกเราคงจำได้นะว่าหลวงพ่อไม่วิพากษ์วิจารณ์ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยนะ หลวงพ่อเข้าใจเรื่องพุทธบริษัท นะ ถ้าหากว่าประเทศเรามี พระภิกษุ ภิกษุณีนะอุบาสกอุบาสิกา ที่ สมบูรณ์พร้อมนะ อันนี้หลวงพ่อคาดหวังได้ว่าในอนาคตนะประเทศเราก็จะ สวยงามกว่านี้นะเพราะปัจจุบันนี้บางทีเราถามเราพูดกันเรื่องนี้เนี่ย บางคนที่ไม่เข้าใจ ก็จะ คิดแบบหนึ่งพูดแบบหนึ่ง หลวงพ่ออยู่ในฐานะที่เข้าใจ และประกอบด้วยความปรารถนาดีนะเพราะหลวงพ่อรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ดี นะแล้วมีค่าด้วย แต่ว่าวิธีการที่ทำให้เราเติบโตเราก็ต้องเข้าใจเนาะว่า เหมือนกับเหมือนภาพของต้นไม้ต้นใหญ่ที่ถูกตัดแล้วก็เออแตกหน่อขึ้นมาจากต้นเดิมอันนั้นคือความถูกต้องไง ถูกต้อง แล้วเมื่อเขาเติบโตขึ้นนะ อย่างสวยงามก็แปลว่าผู้คนก็เข้าใจแล้ว การเติบโตของสติปัญญาของผู้คนที่ รับรู้แล้วก็เรียนรู้กับ เรื่องนี้เนี่ยหลวงพ่อว่าในอนาคตนะหลวงพ่อก็จะ อยากให้ได้มีส่วนร่วมช่วยอะไรก็บอกได้นะเรื่องเรื่องนี้คือหลวงพ่อ รู้ฐานะตัวเองว่าเออถ้าหลวงพ่อพูดอะไรไปหลวงพ่อก็จะพูดแบบ มีเมตตากับทุกฝ่าย นะ นะหลวงพ่อก็จะเหมือนกับเอาน้ำมาลดให้ต้นโตขึ้น นะ ในขณะที่บางคนอาจจะถือมีดมาเตรียมตัดโค่นนะต่างกันนะฮะหลวงพ่อเป็นน้ำนะที่จะมาลดให้ต้น แห่งศรัทธาของเราเติบโตนะขอเจริญพรนะ
กราบ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ ก่อนที่จะ กราบเรียนถามหลวงแม่ ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ลูกนึกถึงว่าถ้าวันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทับอยู่ที่นี่ ได้มองเห็น พระอาจารย์สรณังกร ได้มองเห็นพระอาจารย์สมนึก ได้มองเห็นพระอาจารย์อลงกต เมตตากับภิกษุณีสงฆ์ เป็นหลัก เป็นที่พึ่ง เป็นที่ยึดเหนี่ยว เป็นกำลังใจ พระพุทธองค์ก็คงจะสาธุการ แล้วก็คงจะ นอนใจได้ว่า พระสัทธรรมที่ได้ประกาศไว้แล้ว เมื่อเกือบ สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว จะมีคนสืบทอด และมีความสมบูรณ์ เพื่อที่ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะยังประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติทุกๆคนค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่เมตตาพวกเรา หลวงแม่คะ ในงานวันนี้หลวงแม่อยากจะฝากอะไรไปถึงพวกเราทุกคนบ้างคะ กราบนิมนต์ค่ะ
เขาพูดถึงประชานาถใช่ไหมพูดถึงเจ้าคุณองค์นี้ประชานาถนะคะทำไมไม่รู้ค่ะเราก็มีนาถะองค์โน้นด้วยนะหลวงพ่อหลวงพ่อของเราเนี่ยนะคะ พระครูสุธรรมนาถด็อกเตอร์พระครูสุธรรมนาถนะชื่อเดิมท่านสมนึกแล้วก็นาโถ นาถเหมือนกันนาถเหมือนกันนะคะรู้ละ ว่านาถะเนี่ยเป็นยังไงคือนาถะเนี่ยเป็นนาถะของภิกษุณี เป็นนาถะของภิกษุณีนะคะ It's very interesting that both of them the same natha. Natha means you know one who actually give refuge, take care of. So both of them really uh, warmly, warmly express their appreciation for the bhikkhunis and willingness to support. That is very beautiful. หลวงแม่คิดว่าสำคัญที่เรามีหลวงพ่อทั้งคู่ที่เป็นนาถะนาถะในใจของเราตกวันนี้เป็นนาถะของธรรมนันทาอย่างยิ่งนะคะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อกราบขอบพระคุณ
สาธุสาธุ
หลวงพ่อสรณังกรนะคะขอ
จ้ะ
กราบขอบพระคุณ หลวงพ่อสมนึกนาโถนะคะท่านพระครูสุธรรมนาถค่ะ
ค่ะก่อนที่จะส่งมอบเวทีกลับคืนไปให้คุณออฟนะคะ ขอ อนุญาตกราบหลวงพ่ออีกครั้งจากหัวใจ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ถ้าท่านได้ออกไปด้านนอกนะคะ สินค้าของบูธนาถะที่มาจัดในวันนี้เนี่ย คือลมหายใจของน้องๆทุกคน คือลมหายใจของผู้ป่วย ของคนชรา ของหมาแมวและลิง ก็อยากจะให้ทุกท่านที่มีโอกาส สนับสนุนนะคะ มีกำลังอยากจะให้สนับสนุน สินค้านาถะที่มาในวันนี้ หรือท่านใดที่ถ้าหลวงพ่อได้ลงจากเวทีออกไปแล้ว ท่านใดอยากจะสนับสนุนเป็นปัจจัย ขอความกรุณาขอความช่วยเหลือจากทุกๆท่านด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าหลวงพ่อจะเป็น กำลังจะเป็นสะพานให้กับพวกเราในการที่จะไปช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอีกมากมายค่ะ กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ